ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี Socialcam นะคะ แล้วก็สวัสดี Facebook ด้วยนะคะ วันนี้จะมาตามกระแสนิดนึงก็คือช่วงนี้ใช่ปะมีกระแสที่ว่า เขย่าหมีโคล่ามาใช่ปะก็เลยไปหาซื้อมา แต่จะบอกว่าไปเซเว่นอะไม่มีอะแบบตรง shelf ไม่มีตั้งเลยอะแล้วก็ไปเจอมา แต่ว่าไม่อยากแต่จะได้ช็อกโกแลต แต่ว่าไม่มีก็เลยได้เจ้ารสนมหมากนะคะ ก็ไม่เป็นไร ก็แต่ว่ายังมีอันหนึ่งก็คือโคลอนเนี่ยโคลอนเขาบอกว่ามันเขย่าได้เหมือนกันนะ เหมือนเจ้าน้องหมีเนี่ยแหละ แต่ว่ามันจะเขย่าแบบเป็นช็อกบอลได้เร็วกว่า แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่นี่ก็เขย่ามาสักพักก็แล้วกล่องจนแบบ กล่องปีแล้วอะอันนี้ก็แบบกล่องก็ ตูดน้องหมีเปิดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเขย่าให้ดูกันนะคะ ว่ามันถ้าเขย่าแล้วนะมันจะเป็นยังไงนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่มเขย่ากันเลย นะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะเริ่มเขย่าพร้อมกัน โอเคป่ะ ต้องเปิดเพลงแบบด้วยนะ
ช้างถ้ามาชุด ใจพี่ไม่ถูกยุดไม่ไหว ลุยมาในซอยลอยก็ไม่ได้ยังไงยังไงก็เจอจอย จอยจ้าจอยพี่มารอมาคอยคอยจอยเว้ยจอยรักแต่จอยนะรู้ไหมจอยจ้าจอยพี่มารออยู่ท้ายซอยรักน้องจอยพี่จะคอยคอยคอยให้ตาย จอยจ้าจอยพี่มารอมาคอยคอยจอยเว้ยจอยรักแต่จอยนะรู้ไหมจอยจ้าจอยพี่มารออยู่ท้ายซอยรักน้องจอยพี่จะคอยคอยคอยให้ตาย
อะค่ะ ก็ เหนื่อยมาก นี่ก็เขย่าไปนะคะ แต่รู้สึกว่าเหมือนอันนี้มันจะแบบ ยังไม่ค่อยเป็นก้อนเท่าไหร่ แต่อันเนี้ย มันรู้สึกมันจะเป็นก้อนละ เดี๋ยวมาแกะดูกันว่า โคลอนเนี่ย มันจะเป็น ไอ้นี่หรือเปล่า ช็อกบอลหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มาดูกัน อันนี้ช็อกลอนนะ เอ้ย ไม่ใช่ช็อกลอน <laughs> โคลอน นี่เป็นโคลอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะ มันแบบ เดี๋ยวต้องเขย่าอีกนิดนึง ไอ้ยะ โอ้โห เป็นด้วยอ่ะมันต้องแกะให้ดูอ่ะ เป็นแล้วเป็นง่ายด้วย เป็นง่ายกว่าไอ้นี่อีกอ่ะ เห็นบ้าเห็นบ้าแต่มันจะเล็กมันจะเละๆไปหน่อยนะ แต่ก็เป็นเหมือนกันฮะ อร่อย เก็บไว้ก่อน ก็ แต่อันนี้ต้องเขย่าเขย่าเขย่ากันนะ ต้องเขย่าเพิ่มเติม เดี๋ยวไปเขย่ากัน อ่ะพอละเหนื่อยแล้วว่าเขย่าเขย่าจน กล่องพังแล้วว่ะขี้เกียจละ ได้แค่ไหนแค่นั้น น้องหมีร้องแล้วกินกูเหอะอย่าเขย่ากูเลยรู้สึกเหมือนมันไม่ค่อยเป็นก้อนอะ มาดูกัน โอ้โห โอ้โห คนคนอื่นเขาได้แบบเป็นก้อนเดียวใช่ปะ โอ้โหแต่นี่ มันไม่เป็นน่ะมันเหนื่อยอ่ะก็ มันไม่มีความมุ่งมานะพอที่จะมานั่งเขย่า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 เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆนะ ใครที่อยากกินช็อกบอลโอเคปะช็อกบอลอะไรเงี้ยไปซื้อโคลอนมาไปซื้อโคลอนมาดีกว่ามันจะง่ายกว่า ไปซื้อไอ้นี่มาโอ้โหหกเต็มเลย ไปซื้อ เนี่ยมันก็ได้แค่เนี้ยแต่ก็จะมันจะได้หลายก้อนไงคนอื่นได้ก้อนเดียวฉันได้หลายก้อน นะ ก็อร่อยอยู่ นะคะสรุปง่ายระหว่าง ถ้าใครอยากกิน ช็อกบอล ให้ไปซื้อโคลอน ไปซื้อโคลอนมาเขย่า เห็นปะ น้องโคล่าเขย่าแบบกว่าจะเป็นช็อกบอลอะ มันใช้เวลานานอะ ใช้นี่ดีกว่าโคลอนนะ ก็จะเป็นช็อกบอลง่ายกว่าอันนี้เป็นโคลอนนะคะ ไปซื้อโคลอนมาเขย่า แป๊บเดียว ก็จะได้กินละ โอเคนะ ไปละบ๊ายบายไปกินละ ฝันดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา <laughs> เที่ยงคืน 45 นาทีแล้วนะคะ ก็ไปนอนละ ไปอาบน้ำนอน ไปแปรงสีไปอาบน้ำแปรงฟัน ใครกินดึกๆก็อย่าลืมแปรงฟันนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ